เอาไอ้นี่ไอ้ย้อย สงสัยโมโหหิวว่ะเฮ้ย อะไรล่ะ อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
ดูใจเย็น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 
ผมว่าเราแบ่งงานเป็นสองส่วนดีกว่าไหมครับ ส่วนแรกสีข้าวกับแพ็คกระสอบ ส่วนที่สองซ่อมเครื่อง
ก็ดีนะ ถ้าเกิดเราซ่อมได้ทั้งสองเครื่องเนี่ย วันหนึ่งเราก็จะสามารถสีข้าวได้ตั้ง 4,000 กิโล พรุ่งนี้กับมะเรินก็น่าจะพอมีลุ้น
ถ้าเราสีข้าวได้วันละ 4,000 กิโล รวมเวลาแพ็คข้าวแล้ว ก็น่าจะทันนะ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้น พวกเราลองดูสักตั้งหนึ่ง ถ้างั้นแบ่งกลุ่มกันเลยครับ ผู้ชายทั้งหมดมารุมซ่อมเครื่องนี้ ส่วนแตงกวาเอาข้าวเปลือกใส่เครื่องเลย
ได้ค่ะ
นะครับอ่ะไป
เดี๋ยวก่อนครับอาจารย์
อะไรไอ้ย้อย
ก่อนเราจะไปลุยกันต่อเนี่ย มานี่ก่อนเลย
ฮะ
รวมพลังไง
อะไรลงพลัง
รวมพลังก่อนครับ
ท่าเยอะนะเนี่ยไอ้ย้อย
มา
อ่ะ
พวกเรา
สู้
มานี่เลยไอ้ย้อย เอากล่องเครื่องมือมานี่ลากมา
โอ้ได้เลยครับ
นี่ไป นะเปิดแล้วนะ ไทย เสบียงมาแล้ว
ถึงไหนกันแล้วครับ ไหนๆเป็นไงบ้าง โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไทย เดี๋ยวมึงพาอาจารย์แจ๊คกับไอ้ท็อปไปอาบน้ำดีกว่า สภาพดูไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวกูกับแตงกวาจัดการที่เหลือเอง
ไอ้ย้อย กูขอไปอาบน้ำบ้านมึงได้ป่าวะ
อืม
กูยังไม่อยากกลับบ้านตอนนี้ว่ะ
ได้เถอะเพื่อน กูอะเข้าใจความรู้สึกมึงดีเว้ย งานนี้ นี่กุญแจรถเว้ย นี่กุญแจบ้านเว้ย เดี๋ยวกูโทรไปบอกแม่กูไว้ให้เขาจะเตรียมของให้มึงไง
ท็อป เป็นไงบ้าง
ยังไม่เจอตัวปัญหาเลยอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าให้
อืม
ใจมาก
เฮ้ย ซ้อนสามอะระวังนิดนึงนะเว้ย
เออ ท็อป ไปอาบน้ำกัน
เออดิ
เฮ้ย ไปตามอาจารย์แจ็คให้หน่อยดิ
เออ
ดูสิเนี่ยป่านนี้ยังไม่กลับบ้านเลย
เราขี่รถไปดูกันไหมพ่อ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยแม่ ก็เขาบอกเอง ว่าถ้าไม่เสร็จเขาจะไม่กลับบ้าน
โถแล้วมันจะไปเสร็จได้ยังไงข้าวต้อง80กระสอบแล้วป่านนี้เครื่องใช้ได้หรือยังก็ไม่รู้
เจอแล้วเจอแล้วแหละ เราเจอแล้ว เราเจอตัวการแล้ว
อะไรนะย้อย
เราว่าเราเจอตัวการที่ทำให้เครื่องไม่ทำงานแล้ว
จริงเหรอเฮ้ยไหนไหน
ดูดิ เนี่ย
ไหนอะ
นี่เลย
นี่เหรอ อันนี้นะ
โอ้โหย้อยมึงนี่โคตรเก่งเลยว่ะย้อยทำได้ไงวะรู้งี้นะกูไปอาบน้ำตั้งนานแล้ว
นี่คุณเอกพงศ์
ครับผม
อาจารย์พูดตามตรงเลยนะ ตอนแรกเนี่ยผมมองคุณผิดไป พอเข้าจริงๆเนี่ย คุณก็เป็นคนมีฝีมือเหมือนกันนะ
โอ้โห พอดีผมเป็นคนมีฝีมือนะครับอาจารย์
เสียอย่างเดียวมันขี้คุย ไอเนี่ย ตลอด
เหลิงเหลิง
เฮ้ยเดี๋ยว
คุยตลอด
ว่ามีอะไรผิดพลาดแน่เลยว่ะ
ทำไมวะ
มันมีแกลบติดมาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย โหเป็นเม็ดเลย
จริงด้วย
เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อน อะไรเนี่ย
เป็นไรอาจารย์
ท็อปลองเปิดสิ
ก็ได้ไง โอเค ทันยังไงก็ทัน
แก้เป็น10 ครั้งแล้ว แต่ยังไงแกลบก็ยังติดออกมาอยู่ดีอะค่ะ
ตัวดูดแกลบมันเสีย ซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่ได้
งั้นคืนนี้เครื่องนี้ก็ยังใช้ไม่ได้เลยครับ
แต่ถ้าจะให้ข้าวได้ตามเป้าอ่ะยังไงคืนนี้ก็คงต้องสีเครื่องนี้ไปก่อนอ่ะ แล้วต้องทั้งคืนด้วย แตงกวาเปิดเครื่องเลย
เอาไง คือตอนนี้เราไม่มีอะไรพอดีพรุ่งนี้ต้องไปเปลี่ยนอะไหล่หาอะไหล่ซื้อ ตัวนี้มันลงเข้าไปมันเข้าไม่ได้
ครับ มีอะไรครับอาจารย์
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
โหเครื่องร้อนจีเลยครับอาจารย์สงสัยทำงานหนักมาทั้งคืน
ถ้างั้นปิดเครื่องพักมันก่อนก็ได้ แล้วว่าแต่เราเนี่ยไม่ได้นอนเลยเหรอเนี่ย ก็อาจารย์บอกให้จัดเวรยามกันแล้วไงทำไมไม่พักผ่อน ไอ้ย้อยไปไหน
หลับอยู่เนี่ยครับอาจารย์
ทำไงดีอะ ถ้าสีได้แค่เครื่องเดียว วันนี้กับพรุ่งนี้ก็จะได้ 4,000 กิโล แล้วถ้าทำตอนกลางคืนด้วยก็อาจจะได้ถึง 7,000 กิโล แต่เครื่องจะรับไหวเหรอ
เรามีวิธี คือเราต้องสีสองเครื่องไปพร้อมกัน แล้วก็พวกเราช่วยกันแยกแกบด้วย ถึงจะไปช้าหน่อย แต่ก็ดีกว่า ว่าไง
งั้น เรียกชาวนาในกลุ่มมาช่วยด้วยเหอะ
ไม่เอาอ่ะ ก็เราตกลงกับพ่อไว้แล้วว่าจะไม่เรียก หรือเราทำแบบนั้น เดี๋ยวพ่อก็มาเป็นข้ออ้าง ว่าเราทำผิดสัญญา ไหนๆก็รับงานนี้ในเงื่อนไขนี้มาแล้วอ่ะ ก็ต้องทำให้ถึงที่สุด
เอาเฮ้ย อิ่มแล้วเหรอ เอ้า
พอดี อีกถ้วย
ทำไมไม่หมดสักทีวะ
อืม ท็อปเขางอนอะไรหรือเปล่าอ่ะ หายไปตั้งนานแล้วนะ
นั่นน่ะดิ หรือว่ามันถอดใจแล้ววะ ตาจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
โอ้ยท็อป หายไปไหนมาตั้งนานวะ
เฮ้ยไทย มีคนอยากเจอมึงอะ
สวัสดีครับพี่ไทย สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ไทยนะ มีอะไรช่วย ทำไมไม่บอกกล้วยเลยครับ
นักเรียนครับ อาจารย์ประเมินแล้วนะครับ ถ้าเราทำงานได้ขนาดนี้ พรุ่งนี้เราสีอีกเพียงแค่วันเดียว รับรองว่าข้าวเปลือกเนี่ยหมดไปแน่นอนครับ
โอ้โห
นะเต็มที่เลยตั้งใจหน่อยครับ
ครับผม
ตอนนี้หนูไม่ห่วงเรื่องสีข้าวแล้วค่ะอาจารย์ อาจารย์ดูนี่สิคะ ข้าวมันแตกอะค่ะ
ฮะ ข้าวแตกเหรอ เละเป็นโจ๊กเลยอะ
ลูกยางมันสึก เดินเครื่องมาทั้งคืน ยางมันก็เลยเสีย
ครับผม ไม่เป็นไรครับเฮีย โอเคครับ ขอบคุณครับ ผมโทรไปถามมาทุกร้านแล้วครับอาจารย์ เขาไม่มีอะไรตัวนี้กันเลย ถ้าจะเอาก็ต้องสั่งมาจากกรุงเทพ แต่กว่าจะได้เนี่ย ก็พรุ่งนี้เลยครับ
โถ่เอ้ย จะส่งข้าวมาเมื่อลืนอยู่ละ ปัญหาตามมาไม่หยุดไม่หย่อนเลย
อีกอย่างนะครับ
ฮะ
ราคาเนี่ยแพงหูดับเลย ถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อเป็นชุด ชุดหนึ่งก็เกือบหมื่นเลย ซ่อมไปก็ไม่น่าจะคุ้มครับ เฮ้ย ไอ้ท็อป ไอ้กล้วยหายไปไหนวะ
อ๋อ เห็นมันบอกว่าจะไปทำธุระอะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
พี่ๆครับจำพี่บิ๊กได้ไหมครับ
ได้ข่าวพวกแกมีปัญหาต้องการชิ้นส่วนสำคัญ หวังว่าที่ขนมานี่คงพอช่วยได้นะเว้ย
เฮ้ย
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 ใช่ปะเนี่ย
จ้า
เฮ้ย ดูดิ
เรียบร้อยไป เดินเครื่องเลย
เฮ้ยทีหลังผู้นายมีปัญหาอะไรตามกันได้นะเว้ยยังไงอาชีวะที่ไหนอ่ะก็เพื่อนกันหมดแหละ
มึงนี่สุดยอดเลยว่ะบิ๊ก
เฮ้ยธรรมดา
ว่าแต่ไปเก็บขยะอะไรมาเยอะแยะวะ
โอ้ยนี่ไม่ใช่ขยะนะเว้ย รุ่นพี่ปวสเราอ่ะทำวิจัยสร้างแหล่งทดแทนเนี่ยยืมเข้ามา
ยืมจริงเหรอ
ยืมดิวะ ไปละเราไปกันดีกว่า เอาไว้เจอกัน
เจอกันเจอกัน
กลับดี
มีอะไรตามมาได้นะเว้ย
ได้เลย
เฮ้ย
ไม่ติดไม่ติด เจอกันเจอกัน
เจอกัน แต่กว่าไม่ไปแน่นะ
โอ้ย
ไปละ
ไปเถอะไปเถอะเจอกัน
เจอกันทุกคน
กูว่ามันเอาขยะไปขายต่อแน่นอนเลยวะ
ขโมยเข้ามาเนี่ยนะ
สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับคุณเกษตร เป็นไงไหมครับตกลงว่า พร้อมยังครับ
คือเรามีเวลาแค่3 วันเองครับ
เสี่ยเพ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับ เชิญข้างในดีกว่าครับทุกอย่างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เชิญครับ
สวัสดีครับเสี่ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดี
เสี่ยครับเชิญตรวจรับข้าวได้เลยนะครับมีกองนี้แล้วก็ทางด้านในรวมทั้งหมด100กระสอบครับ
<laughs> ทีแรกนึกว่าจะไม่ทันซะอีกนะครับ นี่อุตส่าห์ไปคุยกับเจ้าอื่นเตรียมไว้เนี่ยนะ
กลุ่มเกษตรพึ่งตนเองของพ่อเพิ่งจะเริ่มนะครับ อาจจะขลุกขลักไปซะหน่อย แต่ต้องสร้างประโยชน์อย่างยั่งยืนได้อย่างแน่นอนครับเสี่ย
ไอ้หนุ่มนี่แจ๋วแจ๋วจริง ๆ เลย ลูกคุณเกษตรหรือเปล่าครับ
ครับ
เรียนชั้นไหนแล้วเราอ่ะ
ปวชปี1ครับ นี่อาจารย์ของผม แล้วก็เพื่อนๆผมครับ
ดีจ้าครับอาจารย์
ครับ
แล้วคิดว่าเราจะไปทำอะไรต่อ
พวกผมเป็นช่างฝีมือ ผมเลยอยากจะใช้ฝีมือช่างช่วยงานเกษตรกรรมของพ่อให้สำเร็จนะครับเสี่ย
แตงกวา
เอ้าสวัสดีท็อปสวัสดีไทย
กูรู้นะเว้ยว่ามึงอะคิดอะไรอยู่
คือทางวิทยาลัยเนี่ยต้องการให้พวกเธอทั้ง 4 คนเป็นตัวแทนทีมของทางวิทยาลัย เข้าประกวดการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษา
เฮ้ย มึงดู
มึงเป็นเพื่อนกู กูไม่อยากเห็นมึงผิดหวัง
แล้วถ้ากูชอบเขาอะ
เราเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไร จงภูมิใจในฝีมือชนคนอาชีวะ